ควรใช้อุปกรณ์ Mi Home นะครับ Smart Home ของ Mi นะครับ เวลาเราใช้งานแอปใน Macbook นะครับก็มีแอป Mi Home นะครับแล้วบางครั้งอาจจะหาไม่เจอแต่ว่าหากเราใช้ iPhone นะครับปัจจุบัน iOS 18 แล้วก็ macOS 15 นะครับ มี iPhone Mirroring นะครับ เราสามารถควบคุมอุปกรณ์ Smart Home ของ Mi ผ่านแอป Mi Home ใน iPhone ผ่าน MacBook ได้สะดวกนะครับ มีฟังก์ชันทุกอย่างให้เราใช้งาน แต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือหากเราต้องการใส่รหัสความปลอดภัยหรือว่าล็อกอุปกรณ์ไว้นะครับ เราก็ต้องทำการกรอกรหัสหรือว่าสแกนลายนิ้วมือ แต่ว่าใน MacBook ยังไม่รองรับการสแกนผ่าน Cross Device นะครับ ก็คือหากเราล็อกเราไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ มีขึ้นให้กรอกรหัสแต่ว่าไม่สามารถกดได้จาก MacBook เราต้องใช้งานแบบไม่มีรหัสผ่านไปก่อนนะครับสำหรับแอป Mi Home แต่ว่าในอนาคตอาจจะใช้งานฟังก์ชันเหล่านี้ได้นะครับผ่านตัวสแกนนิ้วแทนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันยังต้องเปิดไม่ล็อกอุปกรณ์ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็มาแนะนำสำหรับตัว Public Beta นะครับตัวนี้